สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับสู่ช่อง Yo Bitcoins Thailand นะครับ ก็วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการฟาร์มเหรียญนะ วิธีการ ให้เงินทำงานนะครับ ตอนนี้ Binance เขามีกิจกรรมนะครับว่า ตัวนี้นะครับ Bella Protocol นะครับ BEL นะ คือเขาให้เรา stake เหรียญได้นะครับ ถ้าเรามีเหรียญ BNB นะครับหรือ BUSD แล้วก็ ARPA นะครับ ถ้ามี 3 เหรียญนี้นะครับ เอาไปฝากไว้นะฮะ เริ่มตั้งแต่วันนี้นะครับ เราก็จะได้เป็นเหรียญ BEL มานะครับ แล้วก็การ stake เนี่ย ไม่มี no upper limit นะครับ แล้วก็ ไม่ต้องทำ KYC ก็สามารถร่วมกิจกรรมนี้ได้นะครับ ก็ระยะเวลา stake เขาให้ทำแบบ1เดือนนะครับ ก็เริ่มตั้งแต่วันที่ 9 เดือน 9 นะครับ เวลา ถ้าเวลาในเมืองไทยก็ 7 โมงนะ ถึงวันที่ 9 เดือน 10 นะครับ 7 โมงครับ ก็มาดูว่า BEL มันคืออะไรนะ BEL มันจะเป็น One Click Crypto Banking นะครับนะ ต่อไป โลกของธนาคารเนี่ย มันจะ อยู่ในโลกคริปโตมากขึ้นนะครับ ตอนนี้มันมีโปรเจกต์ DeFi นะ ที่แบบ มันมาแรงมาก ๆ นะครับ ฟีเจอร์ก็คือ มันแก้ไขทำค่าธรรมเนียมแก๊สที่แพงนะ Zero Gas Fee นะครับ มี Bella One Click นะครับ เราสามารถฟาร์มโดยที่ ค่าแก๊สฟรีได้นะครับ มี Bella Lending นะครับ แล้วก็ Bella Flex Saving นะครับ ตอนนี้ ผมเห็นหลาย ๆ เหรียญนะครับ เขาจะสามารถเอา เงินนะครับ มาวางนะครับ แล้วก็จะได้เป็นดอกเบี้ยขึ้นมานะ เอามาดูวิธีทำกันเลยดีกว่านะครับ ก็ขั้นแรกนะครับ ให้เพื่อน สมัครเว็บ Binance ก่อนนะครับ ถ้ายังไม่เคยสมัครก็เดี๋ยวผม ทิ้งลิงก์ไว้ข้างใต้ให้นะฮะ ก็เลือกที่ Finance ครับ เลือกไปที่ Saving ครับ ตรงนี้เขาจะเขียนว่า Launch Pool นะครับ มีอยู่ 3 เหรียญให้เราฝากได้นะ มี BNB BUSD นะครับ ARPA นะครับ BNB ก็คือเป็นเหรียญของ Binance เองเลยนะครับ BUSD ก็เป็น เหรียญของ Binance ที่ทำเป็น Stable Coin นะ ก็มีมูลค่าเท่ากัน 1 ดอลลาร์นะครับ ARPA นี่ไม่รู้จักนะ ก็ถ้าเพื่อนๆจะร่วมครับ เพื่อนๆก็ต้องมีเหรียญ3เหรียญนี้ก่อนนะครับ ก็อย่างผมมันมีเหรียญผมแลกไว้แล้ว BUSD เนี่ย นะครับแลกไว้ก่อนที่กิจกรรมมันจะเริ่มนะครับ คือถ้าเราฝากแบบ flexible นะครับ saving เนี่ย ดอกเบี้ยนะครับ1ปีที่เขาประมาณนะครับ มันก็จะได้ประมาณ 6% นะ 6.53% นะครับ แต่ถ้าเหรียญ BNB เนี่ยมันได้ดอกเบี้ยมันไม่ค่อยต่างกับธนาคารเท่าไหร่นะ 0.27% นะครับ แต่เหรียญตัวนี้มันใช้ทำกิจกรรมได้หลายอย่างนะครับ อย่างกิจกรรมนี้ก็สามารถมาร่วมได้นะ เอามาวางแล้วมันจะได้เหรียญอื่นงอกมาฟรีๆนะครับ แล้วเหรียญตัวนี้มันก็ มีมูลค่านะครับ ถ้า ขายได้ถ้าขายก็ รู้สึกว่าจะ 0.75 นะครับ ดอลลาร์นะครับ ถ้าเราฟาร์มมาได้เราก็ขายได้นะครับ คือเรา ไม่ต้องเอาเงินไปซื้อก็ได้นะครับ เรามาฟาร์มแทนนะฮะ พอฟาร์มมาได้หมายความว่าอะไรครับ ตรงนี้มันเป็นกำไรทั้งหมดนะ ไม่ว่าราคามันจะไม่ใช่เท่านี้ก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ถ้าราคามันขึ้นเรายิ่งได้กำไรมากนะครับ แต่ถ้าราคามันลงเราก็ได้กำไรอยู่ดีนะครับ แต่กำไรน้อยหน่อย ครับ เราเหมือนว่าเราไม่มีอะไรต้องเสียไม่เสียนะครับ มีแต่ได้ก็ได้ ก็ถ้าเอาเงินฝากไว้ที่แบงก์ของไทยนะครับ หรือว่าทั่วโลกเนี่ย ออมทรัพย์เขาจะให้ประมาณ สลึงเดียวนะครับ 0.25% นะครับ ตัวนี้มันได้มากกว่าตั้งหลายเท่านะ แต่เพื่อนๆก็ต้องหาวิธีการแปลงนะครับว่า อาจจะต้องไปสมัคร Bitkub ก่อนนะครับ เอาเงินโอนเข้าไปนะครับ แล้วก็แลกเป็นเหรียญอะไรก็ได้ แล้วก็โอนเข้ามาใน Binance นะฮะ แล้วก็ซื้อเหรียญ BNB นะครับ หรือแลกเป็นเหรียญ BUSD นะครับ มาดูเลยครับว่า transfer ครับ ตัวนี้มันจะได้เวลาแบ่งกัน 450,000 นะครับ มันจะได้น้อยกว่านะ แต่ถ้าเพื่อนๆมี BNB นะครับ มันจะแบ่งกันได้เยอะกว่านะครับ ได้ถึง 4.5 ล้านมากกว่า 10 เท่านะครับ แต่ผมไม่มีเหรียญไอ้นี่ไง เพราะผมไม่ได้เป็นนักเทรดนะครับ ก็เลยไม่ค่อยได้ซื้อไว้นะครับ ก็เพื่อนๆกด transfer นะ ผมก็จัดเต็มหมดแม็กเลยฮะ แล้วก็กด transfer confirm นะครับ ตรงนี้เราสามารถทำในมือถือได้เลยนะ เมนูมันจะเหมือนกันนะครับ เลือกไปที่ saving นะครับ แล้วก็กด ป้าย แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็แต่ละวันเนี่ยเขาก็จะมีเหรียญไอตัว BEL นะครับ งอกให้เรานะ ก็แล้วแต่ว่า ถ้าช่วงวันแรกๆเนี่ย คนอาจจะลง อาจจะยังไม่ค่อยรู้ข่าวนะ ลงไม่เยอะมากนะครับ ถ้าเราเริ่มตั้งแต่วันแรกๆนะจะดีกว่าช่วงท้ายๆ ถ้าช่วงท้ายๆเนี่ยคนลงกันเยอะ แล้วก็พอคนแบ่งกันเยอะนะครับ มันก็เหรียญมันก็จะกระจาย เราก็จะได้น้อยนั่นเองนะ แต่ถ้าเราเริ่มตั้งแต่วันแรกๆเลยเนี่ย คนลงน้อยเราก็แบ่งได้น้อย เอ้ย คนลงน้อยเราก็จะได้เยอะนะครับ เพราะว่า ตัวหารมัน ตัวหารมันน้อยนั่นเองนะเราก็จะ ได้เยอะกว่าถ้าคนลงเยอะๆนะครับ ก็ผลิตภัณฑ์ของ Binance นี่ก็น่าสนใจนะอันนี้ก็คือ flexible saving เนี่ยเราจะสามารถถอนเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ แล้วก็ถ้าเราได้เหรียญไอ้ BEL มาแล้วครับ มันจะได้ทุกวันนะครับเป็นเดือนหนึ่งนะครับ แล้วก็เราต้องเก็บไว้ 7 วันเราถึงจะขายได้นะ แต่ผมมองว่าเราไม่จำเป็นต้องรีบขายครับ รอให้มัน launch โปรเจกต์อะไรใหม่ๆขึ้นมาครับ ราคามันก็จะแพงขึ้น เราก็เก็บไว้ก่อนเราค่อยขายทีหลังก็ได้นะครับ แล้วก็ถ้าแบบล็อกเนี่ยก็มีนะ ถ้าล็อก 7 วันก็ได้ดอกเบี้ยเพิ่มนะครับนะ อย่างพวก stable coin ได้ 7.2% นะครับ ถ้า 14 วันก็จะได้ 7.4 นะขึ้นมานะ 30 วันนะครับ ได้ 7.6 ครับ แล้วก็ถ้าเราล็อกไว้ 90 วันเลยเนี่ย ได้ดอกเบี้ยถึง 8% นะ 8% นี่เยอะนะครับ พอๆกับพวกอะไรที่เรา กองทุนหุ้นนะครับ ที่เฉลี่ย 10% ต่อปีนะครับ เพราะว่า แต่ว่าถ้าลงกองทุนหุ้นช่วงนี้ ตลาดมันแดงเดือดเลย <laughs> นะครับ ก็แล้วแต่เพื่อนๆตัดสินใจนะครับ ว่าจะเอาเงินเย็นมาลงอะไรนะครับ ต้องอธิบายกันผมไม่ใช่ financial advice นะครับ ไม่ใช่ที่ปรึกษาการเงินนะ ผมเป็นคนที่ชอบคริปโตเฉยๆนะครับ แล้วก็ศึกดูชอบข่าว แล้วก็มันทำนะครับ ก็ไม่ได้แนะนำให้ใครมาทำตามนะครับผม โอเค กลยุทธ์ต่อไปของผมที่คิดไว้ก็คือ ตอนนี้ Binance มันผลิตภัณฑ์มันมีใหม่เยอะแยะนะครับ ถ้าเราได้ ผมคิดว่าถ้าผม เอาเหรียญมา stake ที่นี่นะครับ เป็นฟาร์มเหรียญที่นี่ ถ้าได้ BEL มาครับ ก็วางแผนว่าจะขาย เป็นเหรียญนี้แหละนะ แลกเป็นเหรียญนี้นะครับ BUSD เนี่ย แล้วเราก็เอา BUSD นะครับ มาใส่ใน เอาเงินมาใส่ในนี้แทนครับ Liquid Swap นะครับ เป็นตัวใหม่เลยนะ ตัวนี้เขาจำลอง เหมือนว่าเราเนี่ยเป็นเจ้าของพูลนี่ครับ เหมือนว่าเจ้าของเว็บเทรดอะไรเงี้ย ถ้ามีคนมาแลกเปลี่ยนนะครับ BUSD กับ DUSD นะครับ หรือว่าแลกเปลี่ยนใน 3 อันเนี้ย ถ้าใครแลกไปแลกมามันจะมีค่าธรรมเนียมครับ แล้วถ้าเราลงเพิ่ม liquidity เนี่ย เพิ่มสภาพคล่องเข้าไปในเนี้ย เราก็เหมือนเป็นหุ้นส่วนหนึ่งครับ เราก็จะได้เปอร์เซ็นต์นะครับ จากค่าธรรมเนียมนะครับ แต่ว่าไอ้ตรงเนี้ยค่าธรรมเนียมมันจะน้อยนะครับ มันจะได้น้อยเนี่ยนะ swap เนี่ย มันจะคิดค่าธรรมเนียมแค่ 0.04 เองนะครับนะ มันจะไม่เหมือน ที่อื่นนะครับ ที่อื่นไอ้ตัวที่ Uniswap ที่มัน ค่าธรรมเนียมมัน 0.3% นะครับ มันก็เลยแบ่งกันได้เยอะนะ ตรงนี้มันก็ ข้อดีก็คือมันบอกเลยว่า low fee นะเพราะว่าค่าธรรมเนียมมันน้อยกว่า 0.04 นะครับ แล้วก็ earn commission ก็คือเหมือนว่า ถ้าใครเอาเงินมาลงในนี้ครับ ก็จะได้ปันผลนะครับ อันนี้ liquidity เขาก็จะแจ้งเป็น 7 วันนะครับ เป็นค่า ดอกเบี้ยต่อปีนะครับ ก็ถ้าเราฝาก pool แรกเนี่ย BUSD ต่อ USDT เนี่ย เราได้ 16% นะครับ เมื่อวานมัน 18 นะ 18 17 นี่แหละ ผมจำไม่ได้ แต่ว่าไอ้ค่าตรงนี้มันจะเปลี่ยนทุกวันนะครับ แล้วก็ถ้าเราเอาเงินมาฝากที่ pool นี้ครับ ไม่ ถ้าเรามีเหรียญ USDT หรือ DAI เนี่ย ไอ้พวกนี้ stable coin หมดครับ ค่ามันคงที่นะ ก็จะได้ 16.8 ครับ ถ้าเรามี BUSD หรือ DAI นะครับ เราก็จะได้ 17% นะ แปลกเมื่อก่อนที่ผมเล่นมาหลายวันอะก็คืออันนี้มันเยอะสุดนะ แต่ว่าวันนี้ อันนี้มันเยอะกว่านะครับ มันเปลี่ยนไปนะแล้วแต่ละวันนะครับ แล้วแต่ว่ามันมีคนแลกเหรียญอะไรเป็นเหรียญอะไรมากกว่ากันมั้งนะครับ ก็คำนวณจากค่าธรรมเนียมแล้วก็มา จะเห็นว่าดอกเบี้ยต่อปีเนี่ยมันตั้ง 18% นี่มันดอกเบี้ยบัตรเครดิตเลยนะครับ แต่ว่าเราไม่ได้เสียนะถ้าเราเอาเงินมาฝากเนี่ยเราได้ดอกเบี้ยถึงขนาดนี้ <laughs> มันก็จะผมมองว่ามันดีกว่าเราเอาเงินเย็นฝากไว้เฉยๆนะครับนะที่แบงค์ไม่ได้ทำอะไรนะครับ ก็คลิปนี้ผมก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ ก็ห่างหายไปหลายเดือน <laughs> ก็กลับมาเพิ่งเริ่มศึกษาใหม่นะครับ ก็หาข้อมูลเกี่ยวกับบิตคอยน์ย้อนหลังโอ้โหเยอะมากนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับ กดไลค์เป็นกำลังใจช่อง Yo Bitcoins Thailand ด้วยครับ วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ